मो तान् सा भगवतो आमहतो सम्पन्था समो सा तन् स भगवतो आरमतो Namo tāṁsāṁ bhāgavato āraṁ hato āṁsāṁ māsāṁ ตามงวันทานาคาเทีมมาเดีเสียสนทุเวียสนเทียเทวาปูเชเมโทติยมปีกายวาจาจิตตังมังวันทานาคาเทีมมาเดียเสียสนทุ เวสุทธิเทวาปุชิเมตาติยปียะกายวาจาจิตตังอังวันธานาฆาเทมบดีเสสุทโทเวสุทียเทวาปุชิเม เมตตาจามาลาพัวเปียยนนาคันตาบริตังกายามวาจาเจียนตามอาหังวัานนานางพญานาชินีเสียปฐมมาเวส เทวีปวชีเมีทัวติยับเบียกายาวาจาจิตตังวันทานางพยานาคเนีอเสียปฐมมาวิสุทธิเทวีผัวเชี่ย